วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวงานโคราชเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ณ ศาลากลางเมืองโคราช ยาวไปจนถึง ลานย่าโมนะคะ งานจัดเต็มค่ะ สิบสอง วัน สิบสอง คืน งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ในงานก็ มีร้านดัง มีร้านอาหารชื่อดังมาเพียบค่ะ แล้วก็มีฟรีคอนเสิร์ตทุกคืนค่ะ แล้วก็มีสี่ร้านดังไม่ว่าจะเป็นกะละแมแม่เกด ราชาปลาหมึก ขนมปังเวอร์ ไอ้ขนมปังปังเวอร์ และข้าวเกรียบเฮดี และอีกมากมายค่ะ บุกมาเสิร์ฟความอร่อยกันที่งานโคราชเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ชวนเพื่อนชวนแฟนไปเที่ยวชมกันได้เลยนะคะ ในงานก็จะจัดเหมือนงานวัดเลยนะคะ มี ปลาโป่งปลาเป้า แล้วก็ มีสวนสนุกด้วยค่ะ มีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ ม้าหมุน แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆมากมายค่ะ เด็กๆชอบค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ มีทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่ค่ะ จะแยกประเภทเครื่องเล่นด้วยนะคะ ดูเด็กๆแล้วเล่นสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ แต่สำหรับตัวแล้วไม่กล้าเล่นค่ะ มันน่ากลัวหวาดเสียวค่ะ ไม่กล้าขึ้นเล่นค่ะ กลัวหัวใจจะวาย <laughs> มันน่ากลัวจริงนะคะ เคยเล่นครั้งหนึ่งแล้วค่ะ มันหวาดเสียวจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แสงสีเสียงสดใสค่ะ อลังการงานสร้างค่ะ มีเครื่องเล่นให้เล่นเยอะแยะมากมายค่ะ เป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบดูเด็กๆเล่นค่ะ แต่ไม่ชอบขึ้นไปเล่นเองค่ะ ดูแล้วมันสนุกสนานดีค่ะ เพลิดเพลินดี เหมือนย้อนวัยในวัยเด็กเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะพาไปชม อุโมงค์ไฟนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นอุโมงค์ไฟที่สีสันสดใสมากเลยค่ะ มีหลายคนก็ มาเช็คอินเซลฟี่ถ่ายภาพ หลายคนค่ะ เป็นงานที่อลังการงานสร้างมากค่ะ แสงสีเสียง เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟที่สวยงามมากค่ะ มีสองซุ้มนะคะ ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆค่ะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ จุดต่อไปเราก็จะไปชม บรรยากาศตรงลานย่าโมนะคะ มีคนมากราบไหว้สักการะย่าโมกันเต็มเลยค่ะ แล้วก็เป็นการทำบุญลอยเทียนไฟ การทำบุญพระประจำวันเกิด ทำบุญกับองค์หลวงพ่อคูณ แล้วก็ชมซุ้มโคมไฟสวยงามมากค่ะ พามากราบไหว้องค์พระราหู แล้วก็กราบไหว้สักการะองค์พระและองค์พญานาคค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ เชิญชวนมาร่วมทำบุญได้นะคะ หรือก็ไม่ก็มาทำบุญสวดมนต์ข้ามปีค่ะ เหมือนเขาจะเตรียมงานสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ส่วนด้านบนไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นองค์พระสารีริกธาตุหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นการทำได้สวยงามและอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ เป็นองค์พญานาคสี่ตระกูลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นองค์พญานาคที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ลายล้อมไปด้วยองค์พญานาคสี่ทิศเลยนะคะ อลังการงานสร้างสวยงามมากๆค่ะ ต่อไปเราก็จะไปชมซุ้มประตูไฟนะคะ เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟค่ะ เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟยาวเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นจุดเดินเด่นโคราชนะคะ ถ้ามาตอนกลางวันจะเป็นสวนธรรมดานะคะ แต่ถ้ามาตอนกลางคืนนี่จะเป็น เป็นสวนที่สวยงามแล้วก็แสงไฟวิบวับค่ะ นี่ค่ะ มีคนมาเช็คอินเซลฟี่ ถ่ายภาพสวยๆได้ที่นี่นะคะ พากันมาถ่ายภาพเช็คอินเซลฟี่ได้ค่ะ เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟที่ยาวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นสวนหย่อมสวนดอกไม้นะคะ จะเป็นหย่อมๆค่ะ ทำเป็นซุ้มดอกไม้แล้วก็ซุ้ม ซุ้มไฟด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ เรามาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็เยอะพอสมควรค่ะ เป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่มากค่ะ อลังการงานสร้างแสงสีเสียงครบ พากันมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะ ต่างจังหวัดก็มาได้ค่ะ เที่ยวช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ในงานโคราชเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ